ชุดนี้นะฮะชุดที่ลูกค้าเห็นนะเป็น 15 BV กลางก็เป็น 12 กลาง 12 เป็นเสียงโรงแรมนะเป็นตู้โรงแรมก็ยังมี power มีปีไอชุดเนี้ยนะก็เหมาะงานทั่วๆไปเลยนะลูกค้าคาราโอเกะก็ได้ในบ้านก็ดี จะร้องเพลงกลางแจ้งก็ได้งานบวชก็ดีถ้างานบวชงานแต่งงานบุญงานอะไรก็ชุดนี้มันเหมาะมันทำได้ทุกอย่างเลยฮะเบสนุ่มๆก็ได้เบสแข็งก็ได้เป็นรุ่น BV นะลูกค้าก็มีลูกค้าเจ้าหนึ่งเข้ามาเขาอยากมาซื้อไปงานบวชลูกชายเขาจะบวชให้กลางเดือนนี้ฮะกลางเดือนพฤษภาเนี่ย ก็ทีแรกเขาจะเอาชุดเล็กๆฮะพอดีเขา มาให้เฮียต้อยแนะนำเฮียต้อยก็แนะนำได้หลายๆรุ่นนะแต่ลูกค้าก็ต้องตัดสินใจเองลูกค้าก็ตัดสินใจเป็นชุดนี้เขาก็สังสรรค์กับเพื่อนบ่อยเขาก็มาพักกับพวกเขาก็มาหลายคนนะแต่พวกเขาก็ชอบชุดนี้เหมือนกันเขาก็เลยเอาชุดนี้ไปนะ ถ้าคนชอบฟังเพลงจะชอบเบสเยอะๆชอบเสียงเบสนะเสียงเบสหนักๆหนักๆก็จะเลือก BV นะ ก็ได้ทุกวัยฮะได้ทุกวัยทั้งวัยรุ่นวัยกลางวัยอายุมากอย่างวัยเฮียก็ถ้าเกิดวัยเฮียชอบเสียงเบสนะก็จะแนะนำเอาเป็นชุด BV ฮะชุด BV เริ่มต้นก็ 2x2 15 2x2 นะ 15,900 นะพร้อมเปิดเลยนะ 15,900 ก็จะเป็นเสียงกลางตัวนี้นะลูกค้า จะเป็นเสียงกลาง 15,900 ตัวนี้นะเป็นตัวธรรมดาตัวนี้นะ300 วัตต์ดอก300 วัตต์นะตู้เบส15 นิ้วนะดอก15 นิ้วดอก15 นิ้วนี่ของปั๊มนะลูกค้าแม่เหล็กก็160แม่เหล็ก160 มิลนะเป็นแบรนด์นากาชินะแม่เหล็ก160เป็นแบรนด์นากาชิดอก500 วัตต์นะเฮียต้อยรับรองให้ลูกค้าเลยนะว่าเสียงเบสหนักแน่นอนเลยฮะเพราะว่าดอกของเฮียต้อย match กับตู้อยู่แล้วนะ เสียงกลางดอก300 วัตต์ก็คงปั๊มแม่เหล็ก120นะฮะลูกค้าแม่เหล็ก120ดอก300 วัตต์เป็นโครงปั๊มแบรนด์นากาชิเหมือนกันดอก3ก็แหลมจรวดแหลมจรวดก็เป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันก็แม่เหล็ก150แม่เหล็ก150ก็เป็นแบรนด์ดอก300 วัตต์นะเป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันนะถ้าเกิดลูกค้าไปออกงานเขาจะเน้นกลางเสียงสะอาดขึ้นไปอีกก็ต้องเป็นตัวที่จะต้องทำส่งโรงแรมข้างในมี network นะตู้ตัวที่อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นไม้อัดนะจะเป็นดอก400 วัตต์ตัวนี้เลยนะเป็นดอก400 วัตต์ตัวนี้เลยนะแม่เหล็ก160 มิลเฮียต้อยทำเฉพาะ network นะ ทำเฉพาะ network ทำเฉพาะ network นี่ตัวเดียวนะบอกลูกค้าก่อนว่าเฮียต้อยทำเฉพาะ network ก็เป็นไม้อัดนะลูกค้าไม้อัดแหลมจรวดก็เป็นแหลมตัวนี้นะแหลม จะเป็นแหลมตัวนี้นะแม่เหล็กใหญ่ๆแม่เหล็ก120 มิลนะอันนี้ที่เฮียแกะมาดูอันนี้มันแตกนะก็เฮียทำตกเองอ่ะพอดีเฮียหยิบให้ลูกค้าดูแล้วเฮียทำตกเองมันแตกเนี่ยมันแตกตัวนี้เฮียเป็นคนทำตกแตกเองอย่างตัวบนนี่นะเสียงกลางเฉพาะเสียงกลางเป็นไม้อัดนะแต่ตู้แบกก็จะเป็นไม้ธรรมดาเป็นไม้เนื้อแข็งนะไม้หนา20 มิลอย่างไม้อัดนี่ก็คือกันฝนได้ไม่ขึ้นราไม่อะไรเลยนะ ก็ต่อปกตินะชุดก็เหมือนกับต่อไอ้ชุด 15,900 นั่นแหละอัปเกรดเป็นตู้เสียงกลางเนี่ยก็ต่อเหมือนเดิมฮะก็ว่าไอ้รู speakon ก็เหมือนกันฮะลูกค้าก็ต่อเหมือนเดิมนั่นแหละอย่างเฮียก็จำลองตัวเฮียเป็นลูกค้านะปั๊บนะลูกค้าไอ้ที่กล่องอ่ะก็จะมี power 1 ตัว power 1ตัวนะสาย AC ก็จะมีให้ไปนะลูกค้าก็เสียบสาย AC ก่อนนะฮะเสียบให้ตรงล็อกนะเป็นสาย AC ธรรมดานะเป็นเสียบไฟบ้านนะอันนี้ก็เสียบไฟบ้านนะลูกค้ามีปลั๊กเอาปลั๊กแน่นๆนะปลั๊กแน่นๆเสียบไฟบ้าน แล้วลูกค้าก็มีสายสัญญาณ อ่ะเป็นจะโรงงานจะมีให้ไปอยู่ในกล่องนะ ลูกค้าก็เสียบเข้าไปใน ด้านขวามือเนี่ยเฮียต้อยจะเอามาทำเป็นเบสนะลูกค้าก็เสียบไปเลยฮะ เสียบไปเลยรูนี้นะแล้วลูกค้าก็ มาเสียบเข้ารูด้านคู่นี้เลยนะรูนี้เลยรูนี้ก็เสียบเข้าไป ซ้ายมือนะซ้ายมือหลัง power เนี่ยซ้ายมือนะเฮียต้อยเอาเป็นเสียงกลางเสียบเข้าไปเลยนะ ลูกค้าก็เสียบเข้ามาเข้าสัญญาณกลางตัวนี้เลยนะดูนะรูนี้เลยนะสวิตช์โยกนี่หน่อยนะลูกค้าเอาไว้ที่ตรงกลางนะสเตอริโอเพราะบางทีลูกค้าไปโดนถ้าลูกค้าไปโดนหลายเจ้าแล้วไป โทรมาถามบริษัทว่าทำไมเสียงถึงมันออกไม่ค่อยดังลูกค้าบางทีเวลาเสียบ มือก็จะไปโดนนะแต่ลูกค้าต้องสังเกตตัวนี้หน่อยนะสังเกตเอาไว้ที่สวิตช์เอาไว้ตรงกลางเลยนะเป็นสเตอริโอ แล้วเสียงก็จะออกกลางชัดกลางเบสเลยนะ ทางโรงงานนะลูกค้าโรงงานก็จะมีสาย Speakon นะ2 เมตรอย่างนี้เลยนะให้ไป4เส้น นะลูกค้าก็เอาหัว Speakon นะเสียบเข้าไปที่ power ด้านฝามือจะทำเป็นเบสนะ ดูนะจะทำเป็นลูกค้าต้องสังเกตเรื่องริมหน่อยนะเรื่องริมใหญ่ริมเล็กอะลูกค้าผิดเยอะเลยฮะเอาเข้าแล้วออกไม่ได้นะริมใหญ่จะอยู่บนนะลูกค้าขาวๆนี่นะ ลูกค้าเสียบเข้าไปนะเอาให้ตรงร่องนะลูกค้าเสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะแบบเฮียต้อยเสียบนะเสียบเข้าไปสบายๆเลยนะริมใหญ่นะริมใหญ่อยู่บนนะ ขาวๆนะเสียบเข้าไปปุ๊บลูกค้าก็หมุนหมุนให้ดังแก๊กเลยนะแต่ลูกค้าถอดลูกค้าก็กดกิ๊บที่ล็อกนะเข้าหาตัวแล้วก็หมุนออกนะ ลูกค้าต้องสังเกตริมใหญ่ริมใหญ่อยู่บนนะขาวๆนะเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนได้นะดังแก๊กเลย ฝามือเป็นเบสนะหลังจาก power เนี่ยข้างหลัง power ฝามือเป็นเบสลูกค้าก็มาเข้าที่เบสเลย รูไหนก็ได้นะลูกค้ารูไหนก็ได้นะ รูไหนก็ได้นะ ข้างไหนก็ได้นะใบหนึ่งนะลูกค้าใบไหนก็ได้นะลูกค้าเข้าไปเลยนะ แล้วก็ลูกค้าก็ เอาเบสพ่วงกันนะสายที่มีให้ไปเนี่ยก็ลูกค้าก็มาพ่วงกันเอามาพ่วงกันนะลูกค้านะ รูไหนก็ได้นะรูบนก็ได้รูล่างก็ได้นะลูกค้าเสียบเข้าไปเลยนะแล้วก็หมุนให้ดังแก๊กนะแค่นี้ก็ได้เบสแล้วนะเอาเบสพ่วงกันตอนนี้ซ้ายมือหลัง power หลัง power ซ้ายมือนะลูกค้าซ้ายมือรู Speakon ตัวเมียลูกค้าก็เสียบเข้าไปนะระวังเรื่องริมหน่อยนะก็เสียบเข้าไปข้างๆนี้นะเป็น ทำเป็นเสียงกลาง หมุนดังแก๊กเสียงกลางปั๊บ ลูกค้าก็ไปเข้าที่กลางเลย ไปเข้าที่กลางรูไหนก็ได้นะใบไหนก็ได้2ใบเนี่ยลูกค้าเลือกเลยแต่ว่าเฮียต้อยเลือกใช้เป็นใบซ้ายมันจะดูสายมันจะดูมีระเบียบนะลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลยนะรูไหนก็ได้นะรูล่างก็ได้อ่ะเสียบเข้าไปดังแก๊กนะ สายเหลืออีกหนึ่งเส้น ลูกค้าก็เอาเสียงกลางมาพ่วงกัน เนี่ยเสียงกลางพ่วงกันไปเลยปักนะเสียงกลางพ่วงกันไปเลย พ่วงกันไปเลยนะพ่วงกันไปเลย ปักลูกค้าสังเกตสวิตช์ขาวๆไอ้ตู้ที่ตู้อัปเกรดที่ไอ้ที่ลูกค้าอัปเกรดมาไหมที่ตัวเฮียต้อยทำส่งโรงแรม ลูกค้าสงสัยไหม ลูกค้าถ้าลูกค้าสงสัยลูกค้าลองตัดเล่นดูนะถ้าไอ้สวิตช์ตัวนี้มันจะตัดแหลมถ้าลูกค้าไม่ชอบแหลมลูกค้าก็เอากดลงมาจะออกเสียงกลางสาย power สาย AC กับสาย pre เสียบปลั๊กแน่นๆนะต้องปลั๊กแน่นๆเดี๋ยวหลวมแล้วแกะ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 ทำให้เครื่องพังไอ้คอร์สข้างหลังปีนะลูกค้าปุ่มแรกปุ่มที่1นะลูกค้าเป็นปุ่มเบสนะลูกค้าก็ปรับเอาไว้ที่เลข6ก็ได้ เลข6นะเลข6เลข7นี่นะแต่2ปุ่มนี่นะ2ปุ่มนี่ก็ลูกค้าก็เอามันตัดความถี่นะลูกค้าก็ปรับไว้ขนาดที่ก็พอแล้วนะที่นะอย่าตัดปรับให้นะปรับความถี่นะปรับนี้ที่เขา2ปุ่มเนี่ยซ้ายขวานะ ก็แค่นี้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าไม่ต้องไปยุ่งมันแล้วนะข้างหลังไอ้นี่คือสัญลักษณ์มอกของบริษัทอยู่ตรงนี้นะข้างหลังก็ ที่ข้างหลัง power นะจะมีป้ายมอกของบริษัทนะที่อยู่ติดอยู่ที่ข้างหลังนะลูกค้าอย่างชุด 15,900 นะ ก็จะเป็นเสียงกลางตัวเนี้ยจริงๆแล้วลูกค้าก็ ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดก็ได้นะเพราะว่าเสียงในชุด 15,900 เสียงก็ดีอยู่แล้ว แต่ลูกค้าถ้ามีงบประมาณลูกค้าจะอัปเกรดเสียงกลางขึ้นมาที่เสียงจะดีฝ่านะเป็น A บวกนะก็สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าลูกค้าตัดสินใจเองนะขึ้นอยู่กับภรรยาของลูกค้าด้วยนะอย่างเฮียต้อยก็ได้แต่แนะนำนะอย่างนี้เดี๋ยวเฮียจะเปิดแล้วลองเปรียบเทียบให้ลูกค้าฟังว่าเสียงกลางจะต่างกันยังไงนะเดี๋ยวเฮียจะต่อสายก่อนลูกค้ามีปลั๊กมานะลูกค้าก็เสียบปลั๊กไปเลย นะให้ดังกึกเลยนะ volume power นี่ลูกค้าต้องปิดก่อนนะเดี๋ยวมันจะดังตึกเพราะว่าเราไม่มีตัวสวิตช์โรงงานตัด เปิด power นะเปิดสวิตช์ power นะสวิตช์ power ละสวิตช์ power นะ อันนี้ติดแล้วนะอันนี้ก็คือติดแล้วสีฟ้าสวยๆไฟอย่างนี้ติดแล้วนะลูกค้าก็เอาโทรศัพท์มา ก็ลูกค้าก็เช็คจาก ด้านนี้เป็นไมค์นะลูกค้าปิดไปก่อนปิดให้หมดกันแล้วนะด้านนี้เป็นไมค์นะอันนี้ balance ก็ลูกค้าเอาไว้ที่ตรงกลางเลยนะ balance เนี่ยอย่าง master นะ master เอาไว้ที่กลางลูกค้าเอาไว้ที่กลางให้หมดนะด้านเสียงเอาไว้ที่กลางให้หมดนะสามปุ่มนี่เป็นเบสฮะ1เบส1เบส2เบส3นี่เสียงกลางลูกค้าไว้ที่เที่ยงก่อนอันนี้แหลมเอาไว้ที่เที่ยงก่อนอันนี้เป็น volume เสียงลูกค้าปิดไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเปิดแต่ลูกค้าสวิตช์ตัวเนี้ยไอ้ปุ่มนี้นะปุ่มตัวนี้ลูก ปุ่ม AUX นี่ลูกค้าต้องกดเข้าไปนะเพราะว่าเพื่อที่จะเชื่อมต่อถ้าลูกค้าจะใช้สายโทรศัพท์สายโน้ตบุ๊กสายอะไรลูกค้าก็กดให้มันเด้งขึ้นมาแต่ตอนนี้เราจะเชื่อมต่อบลูทูธที่เครื่องเรากดเข้าไป ปุ่มนี้ก็ให้มันเด้งขึ้นมาฮะให้มันเด้งขึ้นมาลูกค้าไม่ต้องกลัวเชื่อมต่อไม่เป็นเลยถ้าลูกค้ามีลูกมีหลานนะลูกหลานเด็กเดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่เขาจะเก่งให้เขามาเชื่อมให้แล้วลูกค้าให้หลานลูกหลานเนี่ยมาเปิดคลิปของเฮียที่เฮียต้อยจะแนะนำนะ ปุ่มโหมดนี่ลูกค้ากดไปก่อน กดไปที่ปุ่มมาปุ่มโหมดนะลูกค้าปั๊บ บลูทูธเขาจะขึ้นไฟกระพริบ พอไฟกระพริบปั๊บลูกค้าก็เอาโทรศัพท์มานะตั้งค่าลูกค้ากดไปที่ตั้งค่า บลูทูธมาที่บลูทูธเปิดอยู่พอเปิดอยู่ปั๊บเราก็ไปหาเลื่อนไป ที่อุปกรณ์อื่นเป็น BT Speaker ตัวนี้นะลูกค้าก็กดไปเลย กด BT Speaker เชื่อมต่อแล้วนะเชื่อมต่อแล้วพอเชื่อมต่อแล้วบลูทูธที่เครื่องเนี่ยที่ปีเนี่ยเขาก็จะหยุดไฟจะหยุดกระพริบ พอไฟหยุดกระพริบปั๊บ ก็ลูกค้าก็ไปเลือกหาเพลงเลยลูกค้าชอบเพลงอะไรลูกค้าไปเปิดเพลงไปเปิดลูกศรเพลงนะลูกศรเพลงสีแดงนะกดไป นะลูกค้าก็หาลูกค้าจะเอาเพลงอะไรล่ะ ลูกค้าชอบเพลงอะไรลูกค้าก็กด เอา test เสียงก่อนแล้วกันนะ พอ test เสียงเสร็จลูกค้าต้องกด volume ที่โทรศัพท์ให้หมดนะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะไม่ดังกด volume เนี่ยโทรศัพท์ขึ้นไปให้สุดเลย ลูกค้าก็เปิดเพลงเพลงมาแล้วเนี่ยตอนนี้เพลงมาแล้วเพลงมาปั๊บปุ่มด้านซ้ายนะ volume ด้านซ้ายเฮียต้อยทำเป็นเบสลูกค้าก็เอาไว้ที่เอาไว้ ที่บ่ายสามเลย แล้วเสียงกลางนะตัวปุ่มฝาเนี่ยลูกค้าก็เฮียต้อยเอาทำเป็นเสียงกลางลูกค้าเอามาทำที่เอาไว้ที่บ่ายสามเลย ลูกค้าก็มาเร่งเสียง volume ที่ปีนะเนี่ยก็จะออกเสียงก็จะออกมาแล้วนะ
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
อันนี้เป็นกลางนะลูกค้าถ้าลูกค้าชอบกลางมาก ลูกค้าก็เพิ่มกลางมาอีกหน่อยลูกค้าชอบแหลมมากลูกค้าก็ เอาแหลมอีกหน่อย ปุ่มสามปุ่มนี่เป็นเบสนะอันนี้เป็น loudness นะเบสกีตาร์ อันนี้เป็นเบสกลองอันนี้เป็นเบสกลางๆลูกค้าไว้ที่กลางก่อนก็ได้ แต่เราเอาไว้ที่กลางให้หมดก่อนก็ได้นะลูกค้า master ตอนนี้ลูกค้าก็เอาไว้ที่กลางฮะเอาไว้ที่เที่ยงฮะ แล้วลูกค้าก็มาเล่นที่ volume อ่ะ
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
ลูกค้าเดี๋ยวเฮียต้อยจะ เปรียบเทียบให้ลูกค้าฟังเสียงกลางดูนะว่าเสียงกลางตัวนี้มันเป็นเสียงที่ลูกค้าอัปเกรดขึ้นมาเป็นเสียงกลางโรงแรมนะ แต่เฮียต้อยจะย้ายสายเป็นเสียงกลางที่อยู่ในชุด15,900นะแล้วลูกค้าลองเปรียบเทียบดูนะลองฟังนะ
I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write.
ตัวนี้นะเสียงกลางที่อยู่ในชุด15,900นะ
You're where I wanna go. The more that I need is you, I live and die. So when I'm all choked up and I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah.
ถ้าลูกค้าฟังเสียงจากโทรศัพท์ที่เฮียต้อยทำเปิดเปรียบเทียบให้ดูนะเสียงก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก แต่ลูกค้าถ้าฟังเสียงจริงเลยนะ เสียงที่อัปเกรดเนี่ยจะมี network เสียงฉิ่งเสียงฉาบเสียงสะอาดเนี่ย จะต่างกันเยอะเลยนะลูกค้าก็เรื่องเสียงเนี่ย เฮียต้อยจะรับประกันให้ลูกค้าแล้วกันว่าไอ้เสียงตัวนี้มันเป็น A บวกเลยนะลูกค้าเสียงกลางซื้อของจากของบริษัทนากาชินะ ลูกค้าไอ้เรื่องบริการหลังการขายนะ ทางบริษัทเรานี่ก็จะดูแลให้อยู่แล้ว อย่างเครื่องเนี่ยก็จะรับประกันให้1ปีนะลูกค้าเครื่องรับประกันให้1ปีแต่ดอกทางโรงงานจะไม่รับประกันนะมีอะไรก็ต้องบอกลูกค้าตรงไปตรงมานะอย่าง เอาไปเปิดไม่ได้ ติดขัดยังไงลูกค้าโทรมาที่บริษัทได้เลยนะจะมีพนักงานแอดมินคอยรับคอยมีช่างคอยบริการหลังการขายให้ตลอดเวลานะลูกค้าสบายใจได้นะอย่างที่ต้อยกล้ารับประกันนะคืออย่างชุดนี้นะ15 BV เนี่ย15 12x2 เนี่ยขายเป็นพันๆแล้วลูกค้าเนี่ยทำมาขายเป็นพันเป็นพันๆชุดแล้วนะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะไม่ต้องไปคิดอะไรเลยเพราะว่าทางบริษัทเรารับผิดชอบอยู่แล้วฮะแต่บริษัทนากาชิเลยนะก็เปิดมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงที่ตรงเอกชัยบางบอนเนี่ยตรงเอกชัยซอย110นี่นะเป็นบริษัทนากาชิบริษัทก็เปิดมา30กว่าปีนะลูกค้าลองเช็คได้เลยนะลูกค้าสบายใจได้นะ2x2ลูกค้าชุดธรรมดาแต่เสียงกลางเป็นเสียงกลางตัวนี้นะ15,900เนี่ยจะเป็นเสียงกลางตัวธรรมดานะเป็นเสียงกลางตัวธรรมดา15,900อัปเกรดเนี่ย ก็ลูกค้าเปลี่ยนฮะเปลี่ยนกันไปเลยนะค่าเพิ่มใบละ 2,800 เพราะว่าปกติเนี่ย ตัวนี้ส่งอยู่ใบละ 4,000 ใบละ 4,890 แต่ตัวเนี้ย เสียงกลางตัวเนี้ยมันใบละ 1,990 ก็ถ้าลูกค้าถ้าอัปเกรดลูกค้าเปลี่ยนไปเลยนะลูกค้าก็จะเพิ่มตังค์ใบละ 2,800 นะ 2,800 ต่อใบนะลูกค้าต่อใบแต่ตัวนี้มัน400 วัตต์นะลูกค้าดอก400 วัตต์